ไปเว้ย
มีอีกไหมมียังมีอีกเยอะครับไม่ปั่นดันใหญ่เลย
ฮะ
มากันตามด้วย
โอ้ยกูไปแล้วสัตว์พายไปเลยเฮีย
ไปเว้ย
ลุยเอ้ย
ลายหินเนี่ยสามลาย นี่ไปไหนเนี่ย
พี่พี่พา
ดิฟดิฟ
ไปไหนพี่
เรียกว่าดิฟ
พี่พาไป พี่พายไปนู้น ไอ้ ไอ้พายหันหลังไปแล้วก็ไม่รู้ท่าผีเสื้อท่าผีเสื้อ
ไปก่อนอย่าดันอย่าดัน
เฮ้ย เหี้ยเมื่อยบ่าย แล้วมาตรงนี้ทำไมเนี่ย ฝาเนี่ยพี่
ครับออกแรงเยอะๆออกแรงเยอะ
ดูโปรฮะดูโปรโปร เอาโปรโปรเอ็นไว้โปรเอ็นไว้โปรเอ็นไว้
ไม่มีเหี้ยอะไรก่อนเลย ฮะ
เอาไปยกไปยกเลยอย่างนั้น
โอ้ยหิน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 
หิน ไอ้เหี้ย เหี้ยกล้องนะ
โอ้ยหิน
อ่าวันนี้เราก็มาลอยเรือครับผมเล่นล่องแก่งครับ นี่ครับผมแซมนะครับผม นี่ก็เป็นฝั่ง สองข้างทางนะครับที่เป็นธรรมชาติมากๆฝั่งฝั่งไหนพัทลุงนะครับเอานะ โอ้เสียว เสียวจัด โอ้โหใช้ได้พี่เขาเจ๋งจริงอ่ะ พี่เขาเจ๋งจริงอ่ะขอบอกเลยไอ้นี่จีนนะครับผม นี่เป็นจีนนะครับจีนกับพี่ก๊อฟครับ สุดมันครับ พวกเราน่าจะมาเที่ยวกันที่นี่นะครับผมเป็นล่องแก่งแล้วนะครับพี่ ล่องแก่งนะพะโล้ โอ้โหกวาดร้านนะเมื่อกี้กวาดร้านนะครับผม
เฮีย เหลือติด เหลือติดเฮีย
เฮ้ยลุกก่อนวะลิก
เออ มันมาแล้ว
ไปก่อนเลย ลิกให้ทัวร์นี้ไปก่อนดีกว่า
คว่ำคว่ำ
ให้ทัวร์นี้ไปก่อนเลย
ไปเลย ไปเลย ไป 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 ไม่หลุดไม่หลุดชนชน ติด เอ้ย เร็วเร็วมันมาแล้ว มาแล้วพาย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 เลยเร็ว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  ไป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 พายขวาจำขวา จำขวาเลยซ้ายซ้ายซ้ายจำซ้ายไปไปเร็วไปเร็วดิเร็วไปเฮ้ย ซ้ายซ้ายจำซ้ายจำซ้าย จำซ้าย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 
เรียบร้อย
หมุนหมุนดิฟดิฟ เรือดิฟ เรียบร้อยอะ ตรงไหนตื้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตื้น
ตรงไหนเต้น
เออ นี่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยเราอยู่ด้วย
เออเอ้ย
เล็กเอาเรือไปก่อน
พี่
อ่านี่ก็เป็นอันนี้ใครครับ
ผมเหรอครับมอสมอสขจรจารุ
ครับ มอสขจรจันทร์นะครับผมเราก็มาด้วยกันกับทีมเจสปอร์ตเหมือนกันนะครับผม ข้างหน้านี่เป็นเกาะ เป็นเกาะที่อันตรายมากครับเห็นแล้วก็เสียวจัดเลยเดี๋ยวเราจะมาวิววิวไปด้วยกันนะครับผมดูนะครับผม สุดยอดครับพัทลุงเรามีเดย์เฮ้ยเฮียจริงๆเลย พี่เขาแน่นอนครับต้องขอบคุณพี่เขาด้วยครับผม <laughs> เราเป็นตากล้องครับเราอ่าเราเป็นตากล้องเราต้องสำคัญพี่เดี๋ยวรอเขาก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยระวังระวังเล็กระวังเบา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 ก่อนเบาก่อนอ้าวไปแล้วหนึ่ง วู้วู้เย้ โอ้ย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 เหี้ยเราแบบเย้ ไอ้เหี้ยพายด้วยอย่าบุญดีใจสัส
ไม่หรอก
โอ้ย
อ้าพายเรียบร้อย ถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
เหมือนโรฮิงญาเลยใช่ไหม
ไอ้แค่ตอนมาตอนตอนมาเป็นนักท่องเที่ยวตอนพายไปพายมาเหมือนผู้ประสบภัยเลยสัสไอ้จริงๆไอ้เล็กว่าให้เราหล่อชูชีพง่ายกว่า นะ ไอ้ที่เอา เหมือนเอาเรือมาเป็นพ็อปอะ
ตอนนี้มอสตกเรืออยู่นะครับผม ตอนแรกก็เป็นนักท่องเที่ยวครับ ไปไปมาเป็นนักประสบภัยซะแล้ว นี่ผมได้พี่เขาแล้วเนี่ยไม่งั้นเราไม่ได้ทำคลิปกันแน่เลยใช่ไหมพี่พี่เขาพายเก่งมากครับผมแนะนำครับถ้าใครไม่ชำนาญหรือว่าเหนื่อยหรือว่าอะไรก็ควรจะจ้างพี่เขาเป็นไกด์ไปด้วยคนหนึ่งครับจบกว่าสบายใจสุดล่องเรือชมธรรมชาติ เป็นเซเว่นสำหรับการล่องแก่นครับผม อ่า ช่วยพวกข้างหลังอยู่เฮียล่วงกันละนาวเลยสัส ดีนะเฮียกูมีพี่เขา มาแล้วครับ ระหว่างสิงห์วุ่นสิทธิ์คำเหลาครับกำลังบูกันอยู่มาเลยเดี๋ยวพี่จะจัดให้มาเลย ทีละลำทีละลำเบ่งก่อนเร็ว ความความไป ความไป ไม่ความว่ะเฮ้ยไม่ความว่ะ ไม่ความว่ะ โอ้ โห โอ้โห โอ้โห โอ้ โห สุดยอด ระวังระวังระวัง ไอต่อทำอะไรวะ มาเรามาเจอแก่งแล้วนะครับผม พี่ทำไมพี่พี่ก็พายเองอะ พายเองอะพี่กูให้เขาพายให้ก็ไม่ดีเหรอ แก่งนะครับผม ว้าว สุดยอดอ่ะ บอกเลยว่าสุดยอดอ่ะ นี่กู้ภัยแล้วนะครับเราไปไหนมาไหนเราจะมีทีมงานกู้ภัยไปด้วยตลอด ความคุยอะไรต่อไอ้สัตว์แช่งกูไอ้เหี้ย เออมา เรียบร้อยพี่หนึ่งครับ รับจับเดี๋ยวช่วย
สุดยอดเลยพลทหาร
เฮ้ย มีอีกปะเนี่ย
ลงมีอีกวะเนี่ย
อะไรนะมีอีกปะ
มียังมีอีกเยอะครับไม่ป่านดันใหญ่เลย
ฮะ
ใหญ่ประมาณเก้าสิบด่านดิ
โอ้ยกูไปแล้วสัตว์พายไปเลยเฮีย
อีกห้าด่าน
ใช่เหรอ ขวาขวาเล็กขวา ขวาเพื่อน ไอ้ลิกมึงว่าเราคว่ำบ่อยไปปะวะ ไปลิกหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนเออลิกสวยสวยสวย หายแล้ว อ้าว มึงว่าเราสนุกปะวะ กูว่ามึงพายกับกูพายสถิติเท่ากันนะ เออลิกเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังไงเพื่อน ฮะ ยังไงเพื่อน เออไอ้ลิกทำไมเราหันท่านี่วะ ให้กูอยู่หลังให้ไหม ฮะ มึงมึงไม่ไว้ใจกูเหรอวะในยังไงชนเลยลิกเหี้ย แม่อ่ะหมุนเลยปล่อยแม่งหมุนเลยสัตว์ เราปล่อยมันไปตามธรรมชาติไหมวะลิก ไอ้กรุ๊ปเราไปไหนหมดวะเพื่อน ไอสัตว์คนว่ายน้ำเป็นพายเรือเป็นพ่อ คว่ำทุกอันเลย ว่ายน้ำเป็นทั้งคู่พายเรือเป็นทั้งคู่ไป แต่คว่ำทุกอันเลยสัตว์ ชีวิต
มันโค้งเรือเฮีย
ไอ้ลิกอย่าด่าเรือไอ้เหี้ยอย่าด่าเรือมันต้องดูแลเราไปอีกเพื่อน เฮ้ยไอ้ลิกไอ้เหี้ยมึงต้องหันหัวมาทางนี้หน่อย อ่าไอ้ตรงตรงตรงไอ้ลิกหน้าตรงเลยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขามาช่วยแป๊บนึง ล่วงกันละนาวครับผม พี่พี่ระวังชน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  ล่วงกันละนาวไปหมดครับ สวยมาก สองข้างทางนี่ธรรมชาติมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากๆครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าประเทศไทยมีดีครับผม รู้สึกว่าตอนนี้จะเหมือนมีคน โรยโรยแรงนะครับผม <laughs> มีคนโรยแรงนะครับ ฟังดูนะครับ ผมพายมาได้ประมาณโลนึงผมถอนเลยครับ ไม่ไหวครับ ให้พี่เขามาพายมาพายดีกว่า ก็ธรรมชาติมากๆครับ อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้สัตว์ป่า สวยงามครับ เยอะแยะมากมาย ผมบอกเลยแล้วก็สนุกด้วย ร้อนๆนี่เราลองลงมาเที่ยวใต้ดู ที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย นี่ถ้าถ้าพายเองนะไม่เรียบแบบนี้นะ ผมบอกเลยนะ ต้องมีหัวทิ่มหัวตำกันบ้างอะ กิ้งกันละนาวครับ ผมบอกเลย โอ้โหเจ๊อ๋อ นี่ขนาดแก่งเล็กๆนะ จบภารกิจครับ เดี๋ยวเราถึงรีสอร์ทกันเรียบร้อยแล้ว ล่องแพเราจะล่องจากข้างบนนะครับ แล้วก็ล่องมาลงที่รีสอร์ท
คุยอะไรคนเดียวน่ะ
สวยมากครับ
คุยคนเดียวเลย
ไม่ต้องมีรูปนะ <laughs> โอ้ยเหี้ยมาตายตอนจบไม่เอานะ
พี่พันหนึ่งพี่
ฮะ
ลมเลยพี่